ปั๊มโลโก้ด้วย
โอ้มาม่า คำ
ให้ปั๊มโลโก้ด้วยนะก่อนส่ง แป๊บเดียวก็ ถ้ามันเต็มอย่างเงี้ยมันจะเอาไง เต็มแล้วเนี่ยจะอัดมากแล้วนะ
อร่อย
มันเริ่มอัดแล้วนะ
มาครับ
มาเบิ่งกัน สวัสดีครับ มื้อนี้มาขายเสื้อมือสองครับนะของลูกครับ ยังใส่บ่ยังดีๆอยู่เลยนะ ตัวละ5 บาทครับตัวละ5 บาทนะ <laughs> เต็มเลย ตัวละ5 บาทครับตัวละ5 บาทนะ มีหลาย
เอามา
เนื้อหลายผ้าเป็นตัวละ5 บาท เหมาทรงครับ50 บาทนะครับนะสนใจนะครับเอฟ
ไม่
ในคอมเมนต์ครับ ตัวละ5 บาทครับ5 บาทดีๆนะบ่ขาดเนี่ย จะเป็นมือสองครับ นี่ใช่ไหมครับ ชุดหล่อๆครับชุดหล่อๆหล่อๆเลยหล่อเลย ของยี่ห้อด้วยนะ ตัวนี้แพงด้วยนะ บอกราคาซื้อมาแต่แพงครับ5 บาทนะครับ มีแต่ เบิ่งยี่ห้อ เมาใจ เมาทรง50 บาทครับ เบิ่งของมึงหน่อยนะ ของหมอหน่อยนี่แหละ <laughs> มันใหญ่แหละครับ <laughs> ใส่มาได้ ชุดนอนครับมีชุดนอน มีเสื้อนะ มีเสื้อกางเกงก็มี กางเกงตัวละ5 บาทครับตัวละ5 บาทนะครับแล้วก็เมาทรง อาจจะพูดถึง50 บาทก็ได้50 บาทเนาะเมาทรงเนาะ เมาทรง50 บาทครับ ตัวละ5 บาทครับกางเกงนะ เยอะแยะครับ
เอามา
นี่กางเกงสวยๆครับใหม่ๆ จะเป็นมือสองนะครับ ยังไม่เปื้อนเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ดู ชุดนอนซื้อมาตัวนี้ไม่ได้ใส่เลย5 บาทนะ ใครสนใจครับคอมเมนต์มาเลยนะ
นี่เสือ
คู่กับเสื้อของมัน
นี่มีคู่กันด้วย
ชุดนี้ 10 บาท
ชุดนี้10 บาทนะครับสองโต นะชุดนี้นะ
กลางเสื้อไหม
เดี๋ยว
มันการเสื้อ
นี่
อะไรเหรอพ่อ
เดี๋ยวเราจะดูนะครับนะว่า จะเอาชุดไหนก่อนนะครับนะ ตอนนี้ให้ดูก่อนเป็นไลฟ์แรกนะครับบอกก่อนว่าไลฟ์แรกนะครับ
สนใจอันใดทักคอมเมนต์
ไม่เคยไลฟ์นะครับนะ
พ่อนี่อะไรอ่ะนี่อะไร
ถ้าใครสนใจนะครับนะทักแชทมานะครับนะ
อร่อยพ่อ
ทักแชทจะไหนคอมเมนต์มา
อร่อยมาก
คอมเมนต์
เลย
มึงเชื่อไหม
โอ้ ยว้าว
เราจะให้ในคอมเมนต์นะครับขออภัยนะครับนะ เป็นไลฟ์แรก
สนใจ
พ่อนี่
นะครับ
กางเกงหยังว่ามา
อะไรอ่ะ พ่อนี่
เบิ้งครับสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ
เฟซบุ๊กหรืออะไรพ่อ พ่อนี่อะไร
กางเกงครับกางเกงนี่
อ๋อ
กางเก
พ่อนี่อะไร
งจระเข้ครับกางเกงจระเข้
เก่งจระเข้เหรอ
ครับผมนะ
เก่งจระเข้สายยาวเหรอ
ใช่ใช่ แหมดูกันดีเหลือเกินนะครับ
พ่อครับ
เอาหันไปหาเขาแน่สิ
เฟซหรืออะไร
นี่ครับของคนนี้ครับ <laughs> คนนี้ครับ
พ่อครับเฟซหรืออะไร
บัม บัม
สดๆเลยครับ
ทำไหมครับ
ตัวละ 5 บาทครับตัวละ5 บาทนะครับ
บา
พีทครับอย่าพึ่งครับ
พ่อครับเฟซอะไร
เนี่ยครับเป็นไลฟ์แรกนะครับตอนนี้จะวุ่นวายหน่อยนะครับนะ สดๆครับสดๆนะครับ
อ่ะหันหน้าก่อน
เดี๋ยว ฮะ
หันหน้ามาปิด
ลองเปิดดูมันขึ้นไหม
มา หันหน้าเอาโอเค
อ่ะ ชุดแรกนะครับชุดแรกพีท เอาเริ่มเลยนะ ใครสนใจนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับนะ ในไลฟ์แค่นั้นนะครับตัวละ5 บาทนะครับ
5 บาท
ค่าส่งเอา
ตัวนี้คือบาท
ค่าส่งเอาเลย ค่าส่งพิเศษไปเลยครับเอา30 บาทครับมาธรรมดายังต่ำกว่า
5 บาท
130ส่วนลด
35นะมือนี้พิเศษครับ ตัวละ5 บาทโอ้โหเนี่ยตัวนี้ของภูมิมาใส่ สวยไหมครับ
สวยครับ
สวย
พ่อครับ
5 บาทครับตัวแรกครับนี่เป็นกางเกงชุดนอนครับ ใส่ได้อยู่ประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละครับนะ
อันนี้คือสตรอเบอรี่ครับ
มันยืดอยู่ว่าไปตามความจริง
สตรอเบอรี่
มันก็
ลองครับ
ยืดๆหน่อยๆนะครับ
เยอะๆนะครับ
แต่สภาพใช้งานได้
นะแต่ยังใส่ได้ครับใครสนใจครับนะ
มันจะแบบว่าอร่อยเยอะเติบ นะครับ
ตัวละ5 บาทนะครับตัวละ5 บาทนะมาให้เด็กๆนะ
ตัวบาทมาก
อันนี้ลองไหลบ้างครับ
กางเกงขายาวมัน5 บาท
ตัว5 บาทใช่ไหมครับพีท
ใช่
ตัว5 บาทค่าส่งเท่าไหร่30 บาทเอา30นะเอา30นะครับเอา30 บาท
90 บาท
30 บาทครับ
ทำเนี่ย
นี่ครับเจ้าของครับเจ้าของขายเองครับเจ้าของขายเอง เจ้าของขายเองครับ โอเคนะ
ครับตอนนี้มันอร่อยมาก
มันอร่อยมากมันเกี่ยวอะไรกับขายครับ
เนี่ยมันเป็นลูกอมอ่ะ อมอ่ะ
เฟซหรืออะไร
ครับมันคือลูกอมแม่
ไปเหลือ
ครับ
มีใคร
อะไร
มันคือลูกอมพ่อ
สนใจไหมครับนะ ตัวละ5 บาทนะครับตอนนี้นะ
เหลือแต่ในคอมเมนต์ไงแม่
ถ้าไม่มีจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน
อร่อยครับทุกคน
นะ มีทั้งเฟซแล้วก็
อร่อยมากเลยขมมาก
YouTube นะครับนะ ตอนนี้ไลฟ์สองแพลตฟอร์มนะครับ ผ่านก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนสนใจเลย อันนี้ชุดเด็ดครับ ชุดเด็ด อันนี้มาเป็นคู่ครับ
พ่ออันนี้ของผมนะ
อันนี้มาเป็นคู่นะครับ มาเป็นคู่ครับกางเกง ตัวนี้ครับใหม่ๆเลยครับใหม่ๆเลย
ว่าเต็ม
5 บาท
พ่อ
คู่กับเสื้อมันครับ เสื้อ โอ้ยลูกไข่กระบัง <laughs> เสื้องามๆครับนุ่มๆเลย หอมสักใหม่ๆ
จับไม่ใหม่
คอยจะขายเสื้อหรือขายเจ้านี่เจ้า <laughs> เจ้ากระบังข่อยพะโล
จับไม่ใหม่มั้งจับไม่ใหม่
นี่ 5 บาทครับ5 บาท
5 บาท
2ตัวนี้10 บาทครับเป็นชุดมันนะ
ทุกมันอ่ะมันจะเป็นส่วนเต็มตัว
แล้วไม่ใช่ ขี้เหร่นะไม่ใช่ขี้เหร่นะ นุ่มมากนุ่มมากบอกไว้เลยนุ่มไหมพิษ
นุ่ม
นุ่มไหม
นุ่มโอ้
โอ้นุ่มสุดยอด
นุ่มคือจับมันนุ่มมาก
โอ้ยพิษจับมันนุ่มมากเลยนะ
เดี๋ยวนะนี่คือจับมันนุ่มมาก
สนใจในคอมเมนต์นะครับมาเลยครับ
มา
นี่
คอมเมนต์ให้อยู่พ่อ
เลย
สวยๆครับ5 บาทจริงๆครับ5
เราทำลูกกัน
บาทนะ ดูเสื้อชุดนอนครับเด็กประมาณกี่ปีนะ
2 ปี
2 ปีนะ2 ปีครับ
ปีหนึ่งถึง2 ปี
ปี 1 ถึง 2 ปีใส่ได้ครับนะ
ถ้าเด็กอวบๆก็ปีหนึ่ง
แต่ถ้าอวบนี่ก็ ปีหนึ่งนะ ดูครับคู่กับกางเกงมันครับนี่ตัวนี้10 บาทครับ2ตัวนี้หาบ่ได้ครับยี่ห้อนุ่มแห้งนุ่ม
ฮัลโหล
อุ้ย อีหยังละดิ
นี่เจี๊ยบเจี๊ยบไหม
โอ้ยลิงเจ๊กเกียกโอ้ย โอ้ตาย โอ้ ข่อยขายเจ้าได้บ่นี่ สนใจในคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ
โอ้ยเห็นเบิ่งตัวต่อไปเนี่ย
เอา
ฮัลโหล
ทานก่อนนะครับมา
ฮัลโหล
มือนี้บ่ได้มือหนาต้องได้ครับ
ฮัลโหล
วันนี้บอกได้เลยว่าเป็นไลฟ์แรกนะครับตัวละ5 บาทนะ แล้วก็ค่าส่งเหมาจ่ายนะครับ30 บาทนะ โอ้ยไปหาซื้อบ่ได้ครับเบิงเสือ
ผมดู
ชุดนอนนี่แหล้วครับเด็ก2 ขวบนะไม่เกิน2ขวบ
อ่านคอมเมนต์ให้พ่อ ไม่มีหรอก
ท่านพุทธจอยกับ3 ขวบเดี๋ยวอยู่นะครับมา ชุดนอนดีเลยนุ่มเลยนะครับนะ นุ่มเลยแต่เป็นมือสอง
กางเกงมันยังอยู่
อ๋อมันนุ่ม
นะครับ
นะ
เหรอพี่จับมันนุ่มมาก
กางเกงมันอยู่ทั้งรุมเนี่ย
ไม่รู้ว่ากางเกงมันอยู่ตรงไหนเนาะ
อยู่
มาเลย
พ่อเขาไปอันนี้หนูอันนี้
มีแต่กางเกงเช้า
พูนอย่า เอาไปไว้ไกลกันเสียงมันสะท้อน เจ้านี่ก็โอ้ย
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วพ่อตรงนี้
กางเกงไม่มีนะไม่เห็นนะกางเกงมีแต่เสื้อครับนะ เอาเสื้อ
มีอยู่ดอกไปหาว่าพอ
เสื้อ
ตอนนี้ยังหาวันนั้นพอครับ
ทำมันไม่ได้
มันหลายครับนะเพิ่งเก็บนะ
อร่อยมากครับนี่ครับ
เก็บไว้อย่างดีครับ
ดีมาก
ตัวละ5 บาท อะไรนะ อะไร
เนี่ยขนมมันเกี่ยวมาก
ขนมอร่อยมาก เคยมันมาขายขนมนะ
ฝากลูกไว้แน่ที่รัก
นี่ ขายขนมนะครับขายขนม5 บาทครับส่งน้ำกันได้
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยโอ้โหนี่อร่อยมากอร่อยมากถ้าไม่มีหาซื้อไม่ได้นะครับทักแชทมาครับทักแชทมา นี่ชื่อว่าอะไรนี่ทอมมี่5 บาทครับส่งพร้อมกันได้ครับส่งพร้อมกันได้ครับอันนี้5 บาทอันนี้5 บาทรวมเป็น10 บาทครับ
มันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นช้างแบบ
มันเป็นยังไง
ที่มันคือขนมอ่ะ
มันคือขนมใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นขนมจะเป็นช้าง
โอเค นี่ครับกางเกง สวยๆนะ สวยๆเลยแหละนะจะเป็นมือสองครับมือสอง5 บาทเสียงอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ
ใช่
ขาดอยู่
ชัดใช่ไหมโอเคโอเค นี่ นี่
อร่อยพ่อ
อร่อยมาก <laughs> เคยว่าไปค้นขนมมาขายดีกว่ามั้ง
เออคืออยู่
ไม่ยาว
แต่ตะกร้าขนม 100 ตะกร้าขนม 50
มันคือคาโม คาโมจะเป็นขนมอ่ะ
ขนมเลยเหรอ
ใช่จะเป็นคาโมจะเป็นขนม
ขนมอร่อยมากตัวนี้ครับเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ขายขนมมากกว่านะครับ
จะเป็นคาโม
ชุดละ5 บาทครับ
จะเป็นแบบว่ามันเป็นขนมนะ
ตัวละ5 บาทตัวละ5 บาทครับเนี่ยแต่บ่มีคนสนใจเดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับมีเยอะครับนะ
ตัวละบาทโล
เอาตัวละบาทได้ป่ะ บ่มีคนซื้อเอาตัวละบาทเนี่ย
แก
มา
อย่าพีด
ไม่มองกล้อง
รู้อยู่ พ่อขายนี่อยู่นี่เอาไว้ทันครับเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนกฎไหมเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ก่อน
แก้ราคา
แก้ราคาก่อน บ่มีคนขายโอ้บ่มีคนซื้อมีทุกคนขาย นี่ เอามาครับเปลี่ยนใหม่
บินไหน
เป็นตัวละบาทครับ
ไปดูบาทครับ
ค่าส่ง 35 บาทนะ
ใช้
เปลี่ยนตลอดก็เปลี่ยนตลอด
5 บาทครับ
เพราะว่าลดต้นทุนนั่นตรง ค่าส่งตรงปกติครับ
ทำมันได้
นะ
ทำมันทุ่มอ่ะจะเป็นขนมมาก
เอามาเริ่มใหม่เลยมาเริ่มใหม่เลย
กลับไปวนตัวเก่าอีกเลย
เอาเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆครับเอาตัวนี้ก่อนตัวแรก นี่ สวยๆเลยสวยๆเลย
พ่อเรียกอะไรอ่ะ
กางเกงไงกางเกงนอนไง
พ่อเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อแครอทไง
ขี้หลอนเหรอ
ใช่แครอทครับนี่ยี่ห้อดีด้วยนะไม่ใช่ของเล่นนะครับนะดูยี่ห้อครับดูยี่ห้อ ใกล้ๆหน่อยนะยี่ห้อครับ ตัวละ1 บาท ย้ำนะครับตัวละ1 บาท ค่าส่ง35 บาทอ่ะ จะซื้อจักโตกระทางครับผมส่ง35 บาทนะ สนใจคอมเมนต์นะครับ โอเคไหม ดูตัวละ1 บาทนะ หาไม่ได้ครับนะเอาไปใส่ให้แมวอะไรเอาไปใส่ให้หมาหน่อยยังดีครับนี่
โห อร่อยมากทุก คน อร่อยมา ก
อุ้ยเอาไปเฮ็ดผักขี้ริ้วก็ยังได้ครับโอ้ยเอา
อร่อยมากเลยครับ
เจ้าอย่าดึงของข่อยที่ละเจ้านี่คือขายแต่ขนม
อร่อยมากเลยครับ อร่อยเต็มตัว
อะไรเต็มตัวเลย
จะไปเอาขนมมาไหลขายเลย
โอ้ยข่อยขยันเนี่ยไปเอาขนมมา พีทไปเอาขนมได้มานะ อันนั้นน่ะมา
นี่ใช่ไหม
ขายขนมไปด้วยแต่ขนมเนี่ย1 บาทไม่ได้นะต้อง5 บาทครับ ส่งรวมกันได้กับเสื้อนะครับกับกางเกงนะมานี่มาขายด้วยกัน
มั
เอาแบบบ้านๆนี่แหละครับ
นคือแบบว่ามันจะเป็น5 บาท
อ๋อนี่แบบ5 บาทเนี่ยแต่ซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะ หรืออยากสั่งยี่ห้ออื่นก็ได้ค่าส่งด้วยนะครับ ค่าส่งสิแพงไอ้ขนม
แบบว่าจะเป็นตัว
แต่ไม่เป็นไรครับค่าส่ง35 บาทขอให้คอมเมนต์มาครับ
เป็นตัว
เสื้อ เอากางเกงนี่สวยๆเอาสวยๆตัวละ1 บาทครับ
พ่อนี่อะไรอ่ะ
กางเกงครับตัวละ1 บาท
พ่อนี่อะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
กางเกงไง
จริงเหรอ
ใช่ครับนี่ กางเกงมีรูปรถนี่ รถเยอะเลยนี่
ลม
เด็กๆชอบเลยครับนี่
ปั๊ม
1 ปีถึง2 ปีครับใส่ได้ครับนะถ้าไม่อวบมากโอ้โห
ปั๊ม
<laughs> อย่าไปเช็ดปากนะไม่ได้นะไม่ใช่ผ้าเช็ดปากนะ
มา พี่หอมเต็มคือ
จริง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  จริง
อย่าไป
จริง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 อ้าวลูกค้าครับ
ปั๊บ
F มา F มาครับ
หอมจังเลย
หอมจังเลยโอ้ยหอมนี่ เพราะใส่น้ำยาอย่างดีครับเนี่ยเป็นมือสองนะครับตัวละ1 บาทย้ำนะครับตัวละ1 บาทมีค่าส่งด้วย
ผู้ใดซักผ้า
35 บาท
ได้ซักผ้า
ให้ซักผ้าเป็นอย่าง
คอยนี่ละไอ้กันบอกนี่ละ
เฮ้ย
ซักเองกับมือ
คนซักเองกับมือคือผมนี่แหละครับ <laughs> เนี่ยใส่ไปล้างถ้วยก็เลยไปซักผ้า <laughs> ไม่ได้กินข่อยดอก ตัวละ1 บาทครับตัวละ1 บาท
พ่อครับ
ค่าส่ง35 บาทนะซื้อกี่ตัวก็ได้นะครับจะส่งให้นะครับนะ แต่ต้องเอฟมาให้ถูกนะตัวนี้ไม่ต้องบอกรหัสนะบอก <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นครับมาเอาจะดูไลค์นะครับคอมเมนต์ตัวไหนเลยจะจดไว้เลยครับนะ
หัว
มาครับมาตัวละ1 บาท ไม่เอาเปลี่ยนมีเยอะมีเยอะ ตัวนี้ไปแล้ว มาทรงยางแบดทรงยางแบด ตัวละ1 บาทครับตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย
ตอนน้ำเบ็ด และจางไป
น่าจะ
มัมมัม
เด็ก
ประมาณ
4 ขวบ
4 ขวบนะ4 ถึง 5 ขวบ
อบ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  อบ
ไปอบอย่างเงี้ยคนเขาไปเห็นเสือนี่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  ทรงยางแบดครับทรงยางแบด
อบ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 
นะ 4 ถึง 5 ขวบครับตอนนี้ อันนี้ ของลูกชายคนโตครับ4 ถึง 5 ขวบนะ ไม่เอี่ยมๆครับ ใส่เยอะประมาณ 3-4 เทือเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนครับ นะแล้วก็บ่ใส่นะ
ว้า
สนใจตัวละ1 บาทนะครับ
วชงยำเบ็ดชงยำ
ตัวละ 1 บาท
YouTube คนเยอะเหรอ
เบ็ด
YouTube คนเยอะเหรอ
ชงยำมาเสื้อ
เหลือ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
20 กว่า
ปิ้ว
เอาขาลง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 นี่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 
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
นี่
ปิ้ว
สนใจทักแชทมาเลยนะครับ
เด็กๆคนไหนสนใจทักมานะ
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
หรือค่าส่งมันแพงบนมือมันบ่ได้เลยนี่คันตัวละ1 บาทผมส่งฟรีผมเสียขาดทุนอีกเลยนะไปส่งให้นั่น ค่าส่งมันอยู่ประมาณ35 ถึง 38 บาทในขันต่ำมันนะ อันนี้กางเกงครับ ตัวละ1 บาทนะ กางเกงตัวละ1 บาทคันขายว่าไดมือนี้มืออื่นไล่ตรงเก้านี่ละ ไล่ยังเดียวเบิดขึ้นสอดแกงจะสิไล่ได้ไง มาสิบ่ได้จักโตบ่มือนี้เหรอ โอ้ย ตัวแรกนี่อาจจะเสียอยู่36 บาทนะเพราะว่ามีค่าส่งครับก็จะตรง เอาหลายๆตัวครับถึงจะคุ้มนะนี่ มีค่าส่งด้วย35 บาทนะครับกางเกงไซส์ประมาณ2 ปีถึง 3 ปีครับตัวนี้นี่2 ปีถึง 3 ปีครับ นะ สวยๆ
มาม่า
ตัวละ1 บาทนะย้ำนะครับ ตัวละ1 บาท
เปลี่ยนอะไร
ตรงเฮ็ดไปเขียนให้นะตัวละ1 บาท อันนี้ของเด็กครับนี่1 ปีครับ1 ปี
เอ๊ะกางเกงตัวนี้มันอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ชุดนี้
พ่อ พ่อครับ
ครับโอ้ อาทิชชู่มาหน่อยทิชชู่ ผ้าเช็ดมูกหน่อย
ชุดนี้10 บาท อ่ะ
ตัวละ
โอ้ย
2 บาท <laughs> ตัวละ2 บาท
เออชุดละ2 บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็ยื่นผ้าอ้อมให้
โอ้ทำไมมันล้วงตูดโชว์เขา อ่ะนั่งลงนั่งลง ขายของช่วยหน่อยสิ
ไรวุ่นวาย
โอ้ ตัวนี้ครับ
ตั้งชื่อนี้
สวยๆ เด็ก1 ปี เด็ก1 ปีครับ เด็ก1 ปี ภูมิ พีทถอยหน่อยลูกพ่อจะขายหาเงิน ไปซื้อลูกอม <laughs> ตัวละ1 บาท
เจ้าไรอ่ะเจ้าไรเอาเจ้าหวนแมันวะ
โอ้ย
เจ้าหัวเจ้าเอา
ชีวิตข่อย อ๋อชีวิตข่อยเนาะ นี่ครับ ตัวละ1 บาทครับ เด็กประมาณ1 ปีเนาะ1 ปีถึง
พี่น้องสนับสนุน
2ปีได้นะครับ
ชีวิตหน่อยๆของ
โอ้ชีวิตหน่อยๆบ้างชีวิตของพ่อค้าบางที
ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ตาย เดี๋ยวครับ ตัวละ1 บาทนะ โอ้มีคนสนใจเลยป่ะเจ้านี่โอ้ตายเปลี่ยนไหม เอาทรงยางแบนมาอีกแล้วครับ พิมพ์มาเลยครับตัวละ1 บาทเอา ไลฟ์แรกนี่พิเศษไลฟ์แรกครับ โอ้ย มีคนสื่อจังหน่อยสิลดเหลือตัวละ50 ตังค์นี่ <laughs> โอ้ยตัวละบาทตัวละบาทครับ ไซส์นี้ก็ ทรงยังแบดนะครับไซส์ S นะไซส์ S ก็อยู่ประมาณ2 ปีถึง3 ปีนะ2 ปีถึง3 ปีครับใส่ได้
อันนี้อะไรอ่ะ
ทรงยังแบดครับนี่
มันได้หรอ
ทรงยังแบดเซตยังบอยโอ้ยฟังเพลงไหนจังหน่อย อย่างเด็กคือง้อยเหงาเถอะฮะ
ตรงดังนะ เล็กดังบักตรงดังแอส
อุปกรณ์กับพร้อมครับ
ดังบักเล็กดังเลย
อุปกรณ์กับพร้อมว่าเป็นหยังครับไม่กับว่ามี สดสดร้อนๆครับไลฟ์แรกบอกว่าเป็นไลฟ์แรกของผมนะครับก็ รบกวนลูกค้าอุดหนุนด้วยนะครับ โอ้ตาย เอานี้สวยๆเลย สวยๆเลยนี่ เอาแบบสวยๆเลยตัวละ1 บาท ตัวละ1 บาทนะครับย้ำตัวละ1 บาทนะสวยๆครับนี่ นี่ดู แบบรอเลยลูกไผ่ใส่รอเลยครับมา สนใจทักแชทนะครับสำหรับเด็ก1 ปีนะแต่กับเด็ก1 ปีถึง2 ปีน่าจะได้นะครับตรงนี้ สวยสวยเลยตัวละ1 บาทย้ำเลยนะครับ โอ้โห สนใจไหมครับ ดีนะลูก บริโภค ตัวละ1 บาทครับนะมีค่าส่งอยู่35 บาทนะ เอากี่ตัวก็ช่างนะครับที่ผมไลฟ์ขายนะ เอาไปเลยครับตัวละ1 บาทค่าส่ง35 บาทนะครับ นี่ โบมี่คนเปลี่ยนครับเปลี่ยนนะ นี่ ต่อมาครับ ชุดนี้ครับ
จะอร่อยไหมแม่
ไหนอร่อยไหม โอ้อร่อย
ป้า
ฉีกชมเลยครับขนมก็ได้นะครับขนม ห่อละ5 บาทส่งพร้อมกันครับนะ ห่อละ5 บาทส่งพร้อมกันครับ ขนม แบบนี้มีเยอะครับ
อร่อย
แกะให้หน่อยกินโชว์กินโชว์เลย
ที่พักเต็ม
อ่ะไปนั่งกิน พ่อจะขายของ
นะ ไม่เป็นไร
เอามานั่งครัวกันอีก โอ้ มา นี่
นะ จะขนม
เครื่องมือสองครับเครื่องมือสองของตัวนี้เลยครับนี่ของตัวนี้แหละ
จะเป็นหวานของ เต็มตัว
เป็นจวดเลยนี่ ตัวละ1 บาทนะครับค่าส่ง35 บาทย้ำเลยนะครับ
ว่ามันไม่อร่อยพ่อ ไม่อร่อยพ่อ ไม่อร่อยพ่อ มันไม่อร่อยพ่อนะ
ค่อยๆสิขายได้ทั้งหมดจะว่าไม่อร่อย
มันไม่อร่อยมันรสชาติ
ขายมาได้ดอกขนมตัวนี้ โอ้ตาย ของกินเอง
พยายามที่ไหน
5 บาทครับ
จะไม่หน่อย
ส่งพร้อมเสื้อได้
ไม่หน่อย
เดี๋ยว โอ้ ไหนล่ะไม่แกะยังไงเนี่ย เดี๋ยว รู้จักยังไงหรอเว้ย
ทำแม่
มันแกะยังไงเนี่ยมันแกะตรงไหนมันบอกว่าโอเพนตรงนี้ทำไมมันไม่มีที่ให้แกะ
มันไม่ตรงมือเลยนะ
โอ้ยแกะกับอะไร เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไป CF กับ F มาเด้อ ช้าอดหมดเลยนะครับวันนี้ เหมามา ไม่ได้เหมามา เนี่ย
ขาเลย
เสื้อผ้าเหมือนกันสอง อ่ะนี่ ส่งพร้อมกันได้ครับ 5 บาทเอา5
ไม่เอามา
บาทส่งพร้อมกันได้นะครับ เอา มีหอดของเหรียญมาจากไหน
ตักขวดแม่
5 บาทตัวนี้5 บาท
แม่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 
ของเล่น5 บาท5 บาทครับ5 บาท ส่งพร้อมเสื้อได้นะครับ ถ้าส่ง35 บาทเหมาจ่าย
เป็นคนครับ
F เท่าไหร่35 บาทเอาไปเลยครับขาดทุนไม่เป็นไรครับวันนี้นะมา
บัว เป็นคนแล้วครับ ใช่ไหมครับ
เอิญว่ามาแจกครับเอิญว่ามาแจก
เป็นแตงโมไหมครับ
โอ้ยไม่เอาลูก
เอาไหม
กินอย่างเดียว เอากลับมาครับเสือเฮา
กินเปลือกไหม อยู่
เฮ็ดงานเถอะปัว
ไหมครับ
ฮะ
เฮ็ดงานเถอะ
กินเปลือกไหม กินอะไร กินเปลือก
จะไปนี่แหละเดี๋ยวไล่ทุกวัน ขายได้จักตัวหนึ่งก็ดีใจแห้งเอา โอ้ลูกเอ้ย ไม่ได้ขายหรอกมั้ย ตัวละ1 บาทครับตัวละ1 บาท ค่าส่ง35 บาทนะครับกี่ตัวก็ได้นะครับ มาชุดนี้ครับชุดนี้ ชุดนอนครับเป็นชุดครับ2 ตัว 2 บาทนะ เอี่ยมเอี่ยมอย่างนี้ครับ2 ตัว 2 บาทนะครับนะมีค่าส่ง35 บาทเป็น37 บาทนะครับนี่เสื้อครับให้ดูเสื้อนะครับ นุ่มนะครับนะนุ่มสบายเลยครับสำหรับเด็กนะครับอายุประมาณ ปีหนึ่งถึง2 ปีครับนะอันนี้เสือกันนะครับ1 บาทครับตัวนี้ นี่ กางเกงครับเป็นชุดครับ ตัวนี้ก็1 บาทครับ1 บาทติ้ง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  นะ สิบ่ได้จักโตบ่ไรนี่24นาทีเนาะ คันสนใจทักถามได้ครับ นี่กางเกงสีขาวเหมือนกัน ตัวละ1 บาทนะ1 บาท1 บาท สนใจทักนะครับ ผมสิไลมือนี้จัก35นาทีเอาซ้ำราคาส่งสิได้บ่ได้บ่ได้ก็จบมือนี้มา มือหน้าเอาไหม คักเดี๋ยวน้องมันนี้เนาะ นี่ เสื้อกันหนาวเสื้อนอน เสื้อกันหนาวเสื้อกันนอนครับ เสื้อนอนเสื้อนอน ตัวละ1 บาทครับ สนใจไหม สวยๆเสื้อนอนเด็กประมาณ ปี 1 ถึง 2 ปีครับ ปี 1 ถึง 2 ปีเนาะสวยๆเลยเนาะ แต่ตัวงามๆให้เขาเบิ่งเนี่ย
เปีย
นี่ ตัวนี้ก็จะคล้ำๆหน่อยละตัวละ1 บาทนะ กันซื้อไปบ่ให้ลูกใส่ก็เฮ็ดผ้าขี้ริ้วเลย <laughs> โอ้ยจะสวยบอกเลยผ้านุ่มมากครับผม
เดี๋ยวนี้มีคนเหมือนกัน
พูดหรือเปล่า
ทำอะไรให้พ่อดี
นี่
ทำกระต่ายดีกว่า
ฟังเพลงก่อนเข้าหนึ่ง จะเพลงอย่างหนกโอ้โหเลยเปิดอย่างเดียว
โกงแบบ
นี่ ตัวละ1 บาทครับตัวละ1 บาท
แต่เลยครับ
ค่าส่ง35 บาทนะครับนะเอากี่ตัวก็ได้นะ สวยๆไหน ลูกค้าครับหายไปไหนหมดครับ
พ่อ
<laughs> ครับผม
อยากให้ผม
ไม่เดี๋ยวพ่อทำนี่อยู่ลูกแป๊บหนึ่งั
คร บ
โอ้ย
ไปใหญ่ได้ไหม
ชีวิตคอย
ไปใหญ่
เรื่อง ตัวงามๆไหม นุ่มๆเนี่ย โอ้ เอาเหลืออีก9 นาทีสุดท้าย
พีทมาเป็นวัวมา
9 นาทีสุดท้าย ได้ก็ได้ว่าได้ก็แล้วนะ ไปสนใจครับ
โอ้
ตัวละ1 บาทนะ
ดูตัวนี้ ไปดูกระจกเลย
ดู
วัวก็วัวไม่ใช่
กางเกง ตัวละ1 บาทนะครับ
นะ
จะเอาตัวไหนคันบ่ท่านนะครับสแคปนะแล้วก็ส่งมาใน ไลน์นะ ในข้อความ ก็ได้ครับ โอ้โห ดูเสื้อครับแต่ละตัว สวยๆนะสวยสวยเลยครับเด็กสำหรับเด็ก1 ขวบถึง2 ขวบตัวนี้ ถ้าตัวไม่ใหญ่นะ ถ้าเด็กตัวใหญ่ก็ได้1 ขวบนะครับ สวยๆครับตัวละ1 บาทนะ ลายสัตว์ สวย ตัวสวยๆมาให้ดูเลย
ครับนี่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร คือมอหรือเปล่า
รถสีก็บาท
ฮะ อ๋ออันนี้ตัวละบาทไม่ได้ เป็นผ้าคลุมนะครับตัวนี้ขออนุญาตขาย5 บาทครับ ขออนุญาตขาย5 บาทนะ ตัวนี้ โอ้ยนะฮักมานี่ครับเป็นผ้าคลุมนะผ้าห่มครับ ตุ่มไหมใส่หัว ของเด็กหน่อยแล้ววนมันใส่ผม5 บาทครับผาตัวนี้5 บาท5 บาทหาไม่ได้นะ บอกเลยหาไม่ได้ครับหาที่นี่ที่เดียวครับ ดูหม้อครับ ให้เด็กนะครับพอดีผมมาใส่มัน <laughs> มันนี่อุ้งตุ้งพูดนะ
ตายหน่อย เอ้ยบอกว่าให้เบา
กางเกงสวยๆ
เบา แม่บอก
โอเค
ถ้าฟัง
ตัวสุดท้ายแล้วนะเอาตัวสุดท้ายครับไลน์นี้น่าจะเจ๊งครับเจ๊ง <laughs> เรียกว่าเจ๊ง นะ
ขอให้หน่อย
ครับผมแป๊บนึงนะครับอ่ะโอเคครับผม รอบนี้ก็คง
ให้หน่อยครับ
ยังไม่ได้นะก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับรอบหน้านะครับนะก็จะมา
ขอให้หน่อยครับตำรวจเจ๊ต้องจริงเกิ
ขายอย่างนี้ครับผมนะ
น
ขายอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันเจ็ด
ผมกดผิดเฉยๆว่าผมกดผิดเฉยๆมันก็เป็นแนวนั้น
เอาโดน จิ้ว
โอเคโอเค
จิ้ว
แกไม่ทันละ
จิ้
ขอบคุณมากครับผม
ว
นะเดี๋ยวไว้รอบหน้าครับลูกค้าขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ปิ้ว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  ปิ้ว
คิดมานี่
ปิ้วปิ้ว
พี่มานี่ จบแล้วจบแล้ว โอ้มันลน อุปกรณ์พ่อมันจะลน
ฮัลโหล ฮัลโหล